ในโหมด medium นะฮะ medium ว่าโหมด hard เนี่ย ไม่ไหวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ แล้วมันก็ต้องใช้เทคนิคเยอะด้วยนะ อย่างแรกฮะ เราวาง Jetpack Speakerman แล้วก็กด Auto Skip เลยนะ wave สองเราจะสามารถวาง Jetpack Speakerman ได้ ไม่สิ Laser Car ดีกว่า ตีไปตีมา เดี๋ยวผมตัดต่อไปตอนที่ช็อตเด็ดเลยนะฮะ ผมก็จะวาง Jetpack Speakerman เลยนะนะทุกคน ผมจะวางตรงนี้แล้วกัน damage มันเยอะนะฮะ นี้สามร้อยส่วน Laser Car หนึ่งร้อยแต่ค่าค่าวาง Jetpack Speakerman แล้วก็ค่าอัปเกรดน้อยกว่าฮะ หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจแต่ว่าอัปเกรดปึ๊บปึ๊บ ที่ผมอยากจะมาทำคลิปนี้เพราะว่าผมไม่มีคลิปอะไรลงแล้ว คนดูจะน้อยลงนะ ก็เลยต้องกันตัวนี้ไว้ก่อนนะ ตอนนี้นะฮะใกล้จะอัพได้แล้วนะ อัพเลยฮะ เจ็บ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  ส่วนกิจ Cameraman ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ ถ้าเรามีกิจ Cameraman เนี่ยผ่านแน่นอนฮะนะรอเงินห้าร้อยก่อนนะ อ่ะห้าร้อยแล้ว แล้ว damage เบื้องต้นนะฮะ อันนี้คือห้าร้อยฮะ แล้วก็ต้องวาง Titan Speakerman ตรงนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้จะวาง Titan Speakerman ได้แล้วนะฮะ เราจะมาเทียบ damage ตัว mythic กับตัว legend กันนะฮะ มา ตัวนี้ damage สองร้อยโอ้ อันนี้ค่าวางห้าร้อย damage ห้าร้อยโอเคเข้าใจแล้ว อันนี้คือตัวเก็บนะฮะ มันคือเศษซากปรักผักพัง ตัวเก็บ ตอนนี้นะเราวางได้แล้วนะฮะ ดูเหมือนว่ากิจคาเมล่าแมนเนี่ย จะเออเป็นกำลังลบข้างหลังได้แบบดีดีนะ อัพให้มันตีไวขึ้นนั่นแหละ เตรียมอัพกิจคาเมล่าแมนได้เลยชิปแล้ว โอ้ไม่ ใช่ใช่ใช่อย่างนี้แหละ อัพให้ไวแล้วจะรอด เดี๋ยวก่อนนะ ไหวไหมน้อจะวางไททันทีวีแมนตรงนี้นะ วางไว้จีนะ เอ้า พี่ไม่ผ่านแล้วเนี่ย โอเครับได้ ว่าวางตัวไม่ดีนะ มาเริ่มกันใหม่ฮะ เราต้องเอาเอ่อ มา เตรียมวาง ระหว่างนี้ก็นั่งชิวๆไปก่อนนะ สาม สอง หนึ่ง เออมันไม่มีอะไรพูดจริงๆฮะ ช่วงนี้ก็จะพามไปเลยนะ ต่อไปเราต้องวาง เอ่ม เจ้า Jetpack Speakerman ไว้แถวๆมุมตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้น่าจะคุ้มสุดแล้ว ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้คุ้มคุ้ม ตรงนี้โคตรคุ้มเลยนะ สักวันหนึ่งช่องผมต้องเป็นช่องมีไม่ได้ฮะ จัดการดี นั่นแหละเห็นไหม บอกแล้วตรงนี้มันต้องคุ้มแน่ๆอ่ะต่อไป แกะ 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 ปึ๊บ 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 ผมว่าถ้าเราวางคาเมล่าแมนเนี่ย มันจะเร็วเกินไปฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องว่าอัปเกรดให้พวกตัวนี้ก่อน อืม นะฮะ ทุกคนผมกลับมาแล้วเพราะเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์นะฮะทุกคน โคตรเศร้า เรียกมันเศร้านะทุกคน วางกิจคาเมราแมนไว้ตรงนี้ ผมยายคุ้ม โคตรของโคตรคุ้ม เมื่อกี้ก็จริงๆว่าได้ลืมเปิดไมค์แล้วฮะปิดไมค์อัตโนมัติ เพราะแบบ ไม่มีอะไรจะพากจริงๆนะเออ แล้วก็เอาวางที่ท่านทีวีแมนตรงนี้ ถึงมันจะแคบก็เถอะ แต่มันก็ช่วยได้ นะ เวลา damage มันโหดกว่า Titan Speakerman ด้วยแหละ แต่ผมอยากให้ Titan Speakerman โหดกว่ามัน ในซีดีมันกากมากเลย มา เฮ้ย Jetpack Speakerman หายตัว อ๋ออยู่หลังไททัน ไททันแบบ ก็เอาวาง Titan Speakerman เลย ตรงนี้ เสียงจิ้วๆนี่มันมาอีกแล้ว ร้อย ไม่มีใครรอดจากโค้งนี้ไปได้ฮะ เอ้ยน่ารำคาญเสียงจิ้วๆมันว่ะ เบาเสียงหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยฮะ จิ้วจิ้วออกไปแล้วนะฮะ ว่าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ผมต้องอัปเกรด กิจคาเมล่าเมียซะแล้ว เสียงน้องนะ อย่าไปสนใจมันไรโอเคไหม แล้วก็เอาเลเซอร์ฉีดฉีดไปเรื่อยๆนะ ฉีดตูด เรียบร้อยอัพตันแล้ว โอ้ย จืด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 ทันไหมโน่ทันไหมนะ ตอนนี้ไม่ทันแน่นอนฮะ เฮ้ย ถ้าเราเอาเลเซอร์มาฉีดจิ้วๆตรงนี้ อ่ะตรงนี้มันจะมีมีเอาเลเซอร์มาฉีดจิ้วๆตรงนี้ ทางนี้ ทางนี้ เฮ้ยหนู จะได้ไม่เป็นภาระเพื่อนนะ เรียบร้อย โอ้โห หลับอีกแล้ว Cameraman ทำงานได้ดีมาก ดูสิ เขาทำงานแบบขยันขันแข็งมากๆเลย เรียบร้อยกิ Cameraman อัพตันแล้ว ผมอัพ Titan Speakerman ตันแล้วนะ และ Titan ที วี Man น่าสงสารมากเลย อัพให้หน่อยแล้วกัน อ่ะ อยากได้ Titan Cameraman อัปเกรด จะมีดวงกับเขาไหมน้อ คือผมไม่ได้สุ่มแบบว่า สุ่มเก้าร้อยนะ อันนี้สุ่มหนึ่งร้อยนะ แต่ Cameraman เนี่ยโคตรตึงเลยนะ แต่ผมสุ่มยังไม่ได้ได้ legend สักที ไม่เคยได้ legend เลยนะ สแปมคิริโตะ สแปมไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวมันก็โหดเอง ผมบอกเลยถ้ามีคิริโตะสองตัว เครื่องดูดฝุ่นก็ไม่อยู่ บอสทอยเล็ต สามจุดศูนย์ ที่ว่าโหดแล้ว กิจ Cameraman โหดกว่า บอกเลยว่าปัดจบเรียบร้อย ผมบอกแล้วว่าเครื่องดูดฝุ่นแกเอาไม่อยู่ โอ้ ถ้าใครอยากให้ผมทำแมปเบนเทนด้วย คอมเมนต์มาด้วยนะฮะ นี่นะฮะ อัพ สามตัวแล้วโหดมาก บอกเลย Jetpack Speakerman ผม Yo what's up bro ว่าไงสหาย เอา สามพัน อัพเช็คไอ ตัว laser camera ขาอีกนะเนี่ย เมื่อกี้เครื่องดูดฝุ่นสองตัวทุกคนยังเอาไม่อยู่อ่ะ คิดดูกิจคาเมราแมนโหดขนาดไหน หืม ถ้ากิจคาเมราแมนโหดขนาดนี้นะ ไททันคาเมราแมนอัปเกรดจะโหดขนาดไหน ลองนึกสภาพฮะ ถ้าผมได้ Godly ขึ้นมา ไนเมก็เอาไม่อยู่ บอกเลยจัดเรียบ บอกเลยลงหาสบาย ลงในแม่สบาย เงินได้เยอะกว่าด้วยนะ ผมอยากได้เงินคูณสองแบบ infinity ไงเออ ตอนไหนเครื่องดูดฝุ่นจะมาท้าทายหน่อยดี โอ้ ไม่เห็นท้าทายเลย อัพ เอ่อ ไททันทีวีแมนให้ตันก่อนนะ อืม อ้าว ขนาดนอนยังฉายแสงได้เลยอ่ะคิดดู ไอ้พวกสปี นิสัยไม่ดี โดนแน่ โดนยิกกับล่าแมนลุม ลุมสุดหย่อแน่ ตาย คลิปนี้สิบสามนาทีได้ละเรียบร้อย คลิปนี้จะจบลงไปใน สาม สอง และก็หนึ่ง เอ้า ยังไม่จบเหรอ สาม สอง หนึ่ง ได้ ตามนั้น บุยบุย